เฮ้ยการฟุกจังวะ
Spike down A.
เออขอบคุณไม่เป็นไร
One enemy remaining.
เป็นกำลังใจให้กูได้ดีเลย
มันเก็บปุ๊บมึงฟิกไปยิงเลยนะมันเก็บปุ๊บมึงฟิก
เออเออกูยิงเลย
เอ้ยเอ้ยอยู่มุมโน้นเอ้ย
ขวาเหรอ เฮ้ยกูยิงไม่โดนโอ้โหอะไรวะ
อะไรวะ
เอ้ากระสุนลอย
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
จริงๆทำจริงๆเธอทำจริงๆเธอ
ระวังเจ็ตนะ
ไม่ห่วงเดินไปเลยมันไม่ทำอะไรหรอกเจ็ดก็เพื่อนกัน
เอ้าเจ็ดกับเพื่อนกัน
Reloading.
มันจะเข้ากันยังเนี่ย
เอาเลยเข้าเลยแปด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 
เอ้ยผิดทางไอ้
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมันอยู่สายล่างสายล่าง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
เฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายกูเนียนกูเนียน
80แล้ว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 
กูสโมก
น่าจะอยู่หน้ามือ
เฮ้ยซ้ายมึงต่อตอม
เฮ้ย
เว้ย
อุ้ยอุ้ย
สวยออฟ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 
อะไรของมึง
กูเดินกลับ
เฮ้ยกูเจอวิทกูเจอวิทตัวหนึ่ง
เจอเกียร์
คือจอยบีมีคือจอยมิติต้องเข้าเอแล้ว
สโมกได้ป่ะเอแล้วเออได้สวยไป
คือจอยมี
Spike planted.
กูคำนวณก่อนว่าต้องเล่นยังไง
เอ้ามีอีกตัว
Last player standing.
โอ้โห
กูเชื่อในตัวมึง
ไปกูไม่รู้
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
ไม่รู้มัน
เอเมน
B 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 B
ไม่ถึงบีเมน
ก็ไม่100
Spike planted.
ลองนอกไปครับ
เอ้าเฮ้ยวันแบ็คซ้ายวันซ้าย
หนึ่งใจ
Player standing.
อ้าวซ้ายหนึ่งหน้ามันหน้าปืนแม่งรูดเร็ว
เอ้ยปืน
101 101 100 100 100 100
One enemy remaining.
นัดเดียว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 ยิงขามันก็ตายยิงขามันก็ตาย
มึงกู้แต่มันก็ต้องมาหามึง
มันน่าจะมีแฟดนะมันน่าจะมีแฟดนะ
ไม่มีไม่มีมันแตกหมดแล้ว
เฮ้ยชิวๆสบายสบายกูบอกแล้ว
ดูวันเวกู
ไม่มีเลย
มึงรู้ได้ไง
ไม่มีเลย
พลิกมาแล้ว
ไอจีสเปรย์วะ
สโมกเอกูปิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Spike planted.
แล้วมันซื้อมันดออะ
เรากลัว
เอ้าแล้วบอกคุณทำไมมึงกลัวไม่เกี่ยวอะไรกับกู
ใช่ไหมเออ
ดูมิดอยู่ดูมิดอยู่
มีบอกว่าตัวนั้น
อุ้ยเซฟอุ้ย
หลังเข้าหลังเข้า
Scanning ahead.
กูโดนหลัง
Last player standing.
เฮ้ยมันไม่โดนได้ไงอะเมื่อกี้
เอ้ยแป๊บนึงมีคนมาส่งของ
Long.
อะตอมสไปร่า
อุ้ยทำไมวะเนี่ย
เอ้ย
เซฟ
เอข้างบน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 
แต่ว่ามันคือวัน
ไซเฟอร์ชัวร์
อยู่ข้างบนอ่ะตรงตู้อ่ะ
ไม่มันไม่ลง
ในท่ออ่ะในท่อไกลๆอ่ะเอเข้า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 เอ
ตรงไหนยิง
Spike down A.
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยเซฟ
กูทิ้งเอมาแล้วมันแล้วมันเหมือนจะ rotate
เฮ้ย
Spike planted.
เฮ้ยหลังกล้องหลังกล่องส้มหลังกล่องส้ม
ตายแล้วเอาเฮ้ย
ไอ้กูบินโดน
Cypher mid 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 mid
ulti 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 ulti
Spike planted.
เอ้าซ้าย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 อยู่ซ้าย
กูได้เสียงอะไรข้างหลังวะ
ที่ซ้ายที่มันวางอ่ะกูหมายถึงที่มันวาง
ไหน
เอ้ามึงเชื่อกูดิ
เข้ากี่โมง
30 seconds left.
เข้าเลย
3 นาทีนั่นนะเข้าเรียกเหมือนจะไม่วะเซฟขอโทษแต่มันก็อยู่นั้นไปต้องกลับมาหรอกเดี๋ยวมัน rotate ทันเนี่ยอ๋อวางแล้วเซฟ
อุ้ยเอา
Spike planted.
เฮ้ยเฮ้ย
Last player standing.
มาหากู
เฮ้ยอะไรอะ
โดดขึ้นมาอุ้ยกูนึกว่าจะดับแล้วเฮ้ยสูตรเดียวกันวะ มันเวเดียวกันเลย
มองเห็นเรา
สามตัวสามตัว
ไม่มันมองเห็นเรามันมองเห็น
สามตัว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 
ใครอะ
Scanning ahead.
มึงจะเอาอะไรสามตัว
ไอ้โดนตัวโดนตัวสแกนโดนตัว
ติดตัว
ไม่เอสามตัวนะเว้ย
rotate
เฮ้ยเข้าแบงค์ช่วยหน่อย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 
ไปเลยไปเลยไปเลยกูยิงสวัสดตายห้าแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยมันจะตายแล้วเอ้ากูตาย
30 seconds left.
ขอโทษลัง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 เอ้ยลองจากฐานด้วยแต่ว่าหลังหนึ่งตัว
วางได้ไหมน่ะ
มิดหนึ่งหลัง
เฮ้ยไอเกียร์หลุดไปน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้
10 seconds left.
เอ้าเด้งออกมาแล้ว
เกียร์วางไม่ได้
Last player standing.
เฮ้ยขโมยสองตัวนะเว้ยมันน่าจะดันมา
เจ๊กมึงขึ้นมาภาคเหนือทำไมเนี่ยสูดอากาศเหรอ
เฮ้ยไม่โดนกู
เล่นก็เล่นคลาสสิกไอ้เหี้ย
เอ้า
เฮ้ย
30 seconds left.
เลยหลัง
เฮ้ยมันมาไหนวะ
Player standing.
ไอ้เซฟอยู่ที่สูงก็โดนยิงไง
หรอ
Cypher ไม่อยู่นี่ Cypher ไม่อยู่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
เออ Viper อยู่ ลืมให้โดรนก่อนวะ
Last player standing.
โอ้โห
ไม่โดน
โอ้เอ้ยหลัง
เจ็ดมันฟุกไอ้เหี้ยปกติไม่ยิงงี้
ระวังมาขวานะเซฟมุมเนี้ยแย่มากเลย
แพ้แฟนเลิกแฟนบอกเลิก
ไม่เดี๋ยวไอเซฟมัน flick ไป
อย่ามาเขาแล้วหนึ่ง
โอ้
แฟนบอกเลิกแน่
ไม่
แฟนบอกเลิกแน่
เข้าซ้ายเลย
เนี่ย
ชิวๆสบายๆขออนุญาตเอาลง YouTube แต่บอกว่าเป็นกูเล่น
เงียบก่อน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 เดินเดินเดินเงียบไปเดินไปตรงนั้นอะเฮ้ยมันจะ peek ป่าวะมันไม่ peek หรอกใครมันจะเอาซื้อ Op มัน peek
เฮ้ย
มันเปิดเสียงเฮ้ยมัน
เฮ้ยใครกระโดดวะ
เต้
โอ้ยอะไรวะ
โอ้
ไปโดนตะเวนมา
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเหรอเฮ้ย Cypher อยู่นี่
เปล่า
rotate rotate
เฮ้ยเสียงโดนได้ยินเสียงโดน
เฮ้ย
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลเอ้ยมันยังอยู่ในน้ำอยู่เลย น่าจะ
Right here อยู่ที่เดียว
เฮ้ยโดนใส่ตูดตาย
เซฟเล่นปืนอะไร
เล่นวันเดา
เอาไงเข้าไหม
อุ้ย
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 ยังรอดยังรอด
กูเลย
เอ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ยเฮ้ยแล้ว
ก่อนนะเว้ย
แค่
กูเห็นมันก่อนนะเว้ย
เกม
ไม่โง่ไม่โง่เกมเก่งแล้วเก่งแล้ว
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย
ตัวเดียว
เอ้าตัวไหนเนี่ย
ตัวเดียว
เฮ้ยเกียร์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 
มึงหมายถึงตัวไหนเนี่ย
ไอเกียร์นั่นหลุดแล้ว
ตัวเดียว
เตรียมมึงเตรียมฟังมัน